안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตเรื่องราวของลิซ่ากันต่อเลยนะครับ วันนี้ลิซ่ามีความเคลื่อนไหวอีกหนึ่งนะครับอยู่ที่กรุงเทพไปกับคุณแม่นั่นเองนะครับแฟนๆบอกว่าลิซ่าเนี่ยน่าจะไปช้อปปิ้งกับคุณแม่ ไปซื้อของเข้าบ้านกันหรือเปล่า เพราะว่าเดินเข้าท็อปส์ไปนะครับจากก่อนหน้านี้ลิซ่ามาไทยครั้งก่อนก็สร้างความฮือฮากับการไปช่วยคุณแม่ถือของที่ปากคลองตลาดซื้อดอกไม้เอ่ยใดๆเอ่ยครั้งนี้แฟนๆก็แซวลิซ่าว่ากลับมาเพื่อไปช่วยคุณแม่ซื้อของไปช่วยคุณแม่ถือของอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เนี่ยเข้าไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็น่าจะไปซื้อของเข้าบ้านหรือว่าอาจจะไปซื้อของมาทำกับข้าวกินกันในครอบครัวปาร์ตี้เล็กๆในครอบครัวหรือเปล่าแต่ใดๆก็คือการไปครั้งนี้ลิซ่าไปกับคุณแม่เพียงแค่สองคนเท่านั้นนะครับไม่ได้มีบอดี้การ์ดหรือว่าทีมงานใดๆเลยทำให้เราได้เห็นถึงความแบบสบายใจของลิซ่านะครับที่เดินเที่ยวเล่นกันโดยที่ไม่มีบอดี้การ์ดมาแบบล้อมหน้าล้อมหลัง แต่ว่ามีคุณแม่เนี่ยที่คอยยืนอยู่ข้างๆนะครับก็เป็น feel แบบว่าคุณแม่กับลูกสาวไปเดินเที่ยวด้วยกันในวันธรรมดาวันหยุดพักผ่อนแบบนี้แฟนๆเจอลิซ่านะครับวันนี้ก็ใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วก็กางเกงตัวโคร่งๆใส่หมวกไปด้วยหนึ่งนะครับแต่งตัวชิลมากอย่างว่าเลยนะครับเพราะว่านี่คือบ้านของลิซ่าเอง ดังนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องจัดใหญ่จัดโตอะไรเลย แค่ได้พักผ่อนแค่ได้อยู่กับคุณแม่ ได้เที่ยวได้ออกไปกับเพื่อนกับพี่ ได้แวะทักทายพูดคุยกับแฟนคลับเวลาที่ได้บังเอิญเจอกันระหว่างทางนะครับแค่นั้นเนี่ยลิซ่าก็มีความสุขมากแล้ว เพราะว่าสีหน้าเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มแล้วก็ความสบายใจเลย อยู่ที่ไหนเนี่ยก็ไม่สบายใจเท่าอยู่ที่บ้านนะครับกลับมาครั้งนี้ลิซ่าก็ได้ใช้ชีวิตแบบเด็กทั่วไป ได้เที่ยวได้ช้อปปิ้งได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับครอบครัว แล้วก็ไปช่วยคุณแม่ถือของเป็นลูกสาวที่ดี เหมือนก่อนหน้านี้นะครับที่ลิซ่าเนี่ยไปช่วยแบกดอกไม้จากปากคลองตลาดมามารอดูกันดีกว่านะครับว่าเดี๋ยวแฟนๆจะมาอัปเดตลิซ่าเนี่ยช่วยคุณแม่ถืออะไรกันบ้าง จะเป็น the แบกให้คุณแม่หรือเปล่า จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยลิซ่านะครับก็ให้พี่วอนใจโอป้าเนี่ยเป็น the แบกให้แล้วกลับมาอยู่ที่บ้านปุ๊บมาเป็น the แบกของคุณแม่ต่อไป นี่ก็เป็นเรื่องราวของลิซ่าในวันนี้นะครับอัปเดตความเคลื่อนไหวลิซ่าอยู่ไทยทำอะไรบ้างให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครได้บังเอิญเจอลิซ่ากันบ้างมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ